ต่อ
พี่วินค่ะพูดถึงการ
อ่ะ
ครับ
เติบโตหน่อยของ SOURI เรา ครั้งนี้นี่มา X กับ Butterbear คือมันเป็นแบรนด์ที่แบบเป็นกระแสทั้งคู่แล้วมา collab กันอะไรอย่างเงี้ยแสดงว่าแบรนด์เราเติบโตมากแล้วตอนนี้
ครับ ก็เรื่อยๆครับเรื่อยๆครับคือด้วยความที่คือเกิดไอเดียมาตั้งแต่น้องเนี่ยมาเกาะตู้ขนมเราใช่ไหมครับแล้วเราเกิดไอเดียต่อว่าเออร้านเราอยู่ข้างกันพอดีเลยซึ่งมันบังเอิญมากๆอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็ก่อนหน้านี้อย่างที่บอกว่าเราเคย
เออ
collab กันแล้วอะไรเงี้ยเราก็ทางผู้บริหารทั้งสองท่านเนี่ยก็คุยกันอยู่ตลอดอะไรเงี้ยก็เลยแบบทักหากันว่าเออเราน่าจะทำโปรเจกต์อะไรด้วยกันนะครับก็เลยแบบเกิดเป็นโปรเจกต์นี้
เออ
เขาเรียกว่าเป็นแบรนด์ที่แข็งแกร่งทั้งคู่มาเจอกันเป็นแบบแบรนด์แบบหยุดโลกอะไรอย่างนี้
อืม
โอ้โหไม่ได้ขนาดนั้น
ไม่เพราะว่าวันที่เปิดตัวแบบแค่เป็นยังไม่
ไม่ได้ขนาดนั้น
อืม
เฉลยมาก็คือแบบโอ้โหกระแสเทรนอะไรต
ครับ
อืม่
าง
ครับก็ต้องขอบคุณแฟนๆทุกคนนะครับที่ให้ความสนใจแล้วก็คอย
เออ
support ตลอดคือเรามีเซตที่แบบ
อืม
pre-order ไปแล้วหนึ่งรอบอะไรเงี้ยแฟนๆก็ให้ผลตอบรับดีมากครับ
อืม
ระยะสำหรับโปรเจกต์นี้มันจะนานเท่าไหร่ สำหรับการ มาร่วมมือกัน
ที่ plan เอาไว้เนี่ยประมาณต้นถึงต้นเดือนหน้านะครับจนถึงเทศกาลนี้หมดพอดีอะไรเงี้ยครับก็
อืม
พยายามที่จะสามารถให้เข้าถึงได้ง่ายขึ้นเพราะก่อนหน้านี้เราแบบเป็นขายในออนไลน์ก่อนอะไรเงี้ยตอนนี้เราก็มีออฟไลน์สามารถหาซื้อได้ตามร้านของเราได้เลยครับ
อืม กระแสดีแบบนี้จะมีต่อไหมพี่วินทำโปรเจกต์อื่นต่อ
ๆจะมีคอน
collab กันต่ออะไรเงี้ย
เนี่ยกำลังเพิ่งคุยกันเองครับว่าเดี๋ยวจะมีโปรเจกต์ต่อไปกันอะไรเงี้ยแต่ว่ากำลัง
เออ
เออ
วางแผนอยู่ว่าจะมาเป็นรูปแบบไหนดีครับ
แต่ว่าความฝันแบรนด์เราที่เราอยากจะปั้นแบบว่าให้มันแบบไปแบบ ไปหลายๆที่ไปต่างประเทศด้วยอะไรมันก็ใกล้ความเป็นจริงยังพี่วิน
ก็ พยายาม work ตรงนั้นอยู่ครับเพราะว่าจริงๆไปต่างประเทศเนี่ยมันค่อนข้างมีเรื่องของเอกสารค่อนข้างเยอะมากๆอะไรอย่างเงี้ยครับเราก็พยายาม
อืม
work ตรงนั้นให้มันผ่านด้วย
เออแต่เราก็ได้มองหาเผื่อไว้บ้างหรือเปล่าช่อง
เออ
หมายถึงว่า
ทางแบบโอกาสที่จะไปเติบโต
ใช่ครับเราก็พยายามติดต่อแบบคนที่แบรนด์ที่เคยไปแล้วอะไรอย่างเงี้ยครับเราก็มีปรึกษาว่าเออ process มันต้องทำยังไงบ้างเป็นยังไงบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับ
ยากสุดนี่มันเป็นเรื่องของ shelf life ป่ะพี่วินที่พี่วินเคยบอกใช่ไหม
ใช่ใช่ของผมนี่มันจะยากพวกของเรื่องโลจิสติกด้วยครับเพราะว่าตัวมาการองเองเนี่ยมันค่อนข้างแบบเปราะบางมากๆคือแบบโดนกระแทกนิดเดียวคือเสียเลยพังเลยแตกเลยอะไรอย่างเงี้ยครับเพราะฉะนั้นเราก็ต้องแบบ
อืม
concern ถึงวิธีการส่งสินค้าที่แบบเดินทางไกลๆด้วยว่าจะทำยังไงแล้วก็ต้องควบคุมอุณหภูมิด้วยใช่ครับ
อืม ตอนนี้ระบบหลังบ้านเป็นไงลูกแข็งแรงขึ้นยังหลังจากที่เราก็มีเจอแบบ complain คอยแก้คอยปรับคอยแบบตรวจเช็คตลอด
ก็ ดีขึ้นเรื่อยๆครับคือทุกปัญหาที่เกิดขึ้นแล้วก็ทุก complain ที่เกิดขึ้นเราพยายามนำมาปรับแก้ทั้งหมดให้ได้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้ครับ
อืม ในฐานะคนทำธุรกิจมันนอยไหมพี่วินเหมือนเราตั้งใจทำของอร่อยอะไรเงี้ยแต่ว่าบางทีมันจะแบบเจอแบบประเด็นบ้างอะไรเงี้ย
คือ ก็ไม่ได้หน่อยอาจจะเป็นเพราะว่าเราอาจจะมีภูมิต้านทานที่เราอยู่ในวงการอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยแบบเราก็เจอคอมเมนต์เจอ
เออ
feedback อยู่ตลอดเวลาอะไรอยู่แล้วครับแต่ว่าอย่างที่ผมบอกเสมอเลยคือไม่ว่าจะเป็น feedback ยังไงเนี่ยเราก็จะมาคัดกรองก่อนว่าไหนมันสามารถนำมาปรับปรุงได้เราก็จะนำมาปรับปรุง
มันชิลขึ้นกับการรับมือไหมหรือว่ามันแบบยากกว่าเดิมสำหรับการรับมือสำหรับเราที่เป็นผู้บริหารนะลูก
คือมันก็ทุกปัญหามันก็ไม่ได้ชิลหรอกครับคือหมายถึงว่ามันก็เป็นปัญหาเนาะมันก็ไม่อยากให้เกิดอยู่แล้วอย่างเงี้ยครับแต่ว่าเราพยายามแก้ให้มันดีที่สุดแล้วก็ป้องกันไม่ให้มันเกิดอีกเท่านั้นครับ
เออ
แต่เห็นว่าก็
บอสวินนี่คือแบบงวดขึ้นไหมคะเข้มขึ้นไหมงวดขึ้นเข้มขึ้นกับ
อะไรนะ นวดเหรอ
เข้มงวด
พนักงานอะไรเงี้ย
ก็ คือ <laughs> ยังไงดีเราก็จริงจังเลยกันใน part ของทำงาน
เออ
<laughs> พี่ขำอะไรเขาเนี่ย
<laughs>
<laughs> พี่ขำอะไรเขาเนี่ย
เออขับอะไรมีดุไหมมีดุไหมเฮ้ยต้องแบบ
เออ
แก้ปัญหาให้ลูกค้าให้ไวนะหรืออะไรอย่างเงี้ย
ก็จริงจังก็เป็นคนจริงจังใน part ของงานเวลาเราทำงานเราก็เต็มที่ครับ
เออ เออ
เต็มเต็มร้อยนี้เราดุแค่ไหน
ขอเสียงตอนบอสดุ
ทุบโต๊ะ
ไม่ดูไม่ดูไม่ดู
หน่อย เออ
คือผมจะไม่
เออ
emotion คือหมายถึงว่าเราจะพูดด้วยเหตุและผลจริงๆ
อ่า
เออ
ว่าแบบปัญหามันคืออะไรแล้วเราจะแก้กันยังไงครับ
แต่ว่าจะพิมพ์แบบ complain ประมาณ10-15 บรรทัด
ใช่ประมาณ 20
ให้พนักงานอ่าน
ไม่
<laughs> ประมาณ20
บอกว่าแต่เห็นว่าช่วงนี้ก็ยังแก้ปัญหาทุกวัน
เออ อืม
ใช่ครับมันมีปัญหาตลอดนะครับด้วยความที่เราขายหน้าร้านทุกวันด้วยร้านเปิดทุกวันอะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นปัญหามันเกิดขึ้นอยู่ตลอดเวลาอะไรเงี้ยเราก็ต้องคอยแก้ไป
แล้วปัญหา
ส่วนมากนี่คือตอนนี้จะเจอเรื่องอะไรพี่วินที่แบบลูกค้าจะ complain เยอะสุดอะไรเงี้ย
ลูกค้าจะ complain เยอะสุดเหรอครับก็อาจจะมีเรื่องของบางทีก็อาจจะบริการบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับอาจจะมีแบบพนักงานที่เรา
อืม
recruit เข้ามาแล้วยังไม่ได้แบบว่าเขาเรียกว่ายังไม่ได้
ยังไม่ train
ยังไม่ได้มากประสบการณ์พอ train แล้วแต่ว่ายังไม่ได้แบบเขาเรียกว่าชำนาญอะไรอย่างเงี้ยครับก็อาจจะต้องใช้เวลากับพนักงานคนนั้นหน่อยอะไรอย่างเงี้ยครับก็เลยแบบทำให้บางทีลูกค้าจะมาซื้อสอบถามข้อมูลอาจจะตกหล่นไปบ้างก็ต้องขออภัยลูกค้าจริงๆแล้วก็พยายาม
อืม เออ อ่า
train ให้ดีที่สุดนะครับ
เออ
แต่ตอนนี้ก็คือถือว่า happy ใน part ของการเป็นนักธุรกิจ
ครับก็เรียนรู้เรื่อยๆผมว่าผมใหม่มากๆเลยครับสำหรับวงการธุรกิจครับก็ ปรึกษาพี่ๆอยู่ตลอดแล้วก็คอยหาข้อมูลคอยเรียนรู้อยู่ตลอดครับ
ส่วนใหญ่จะปรึกษาใครเป็นพิเศษไหมเพราะดูแบบ
เออ
จริงๆผมมีเพื่อนที่แบบทำธุรกิจด้วยแล้วก็ผู้ใหญ่ที่เขาทำธุรกิจเหมือนกันอะไรเงี้ยครับเราก็ปรึกษาเขา
แล้วคุณพ่อคุณแม่คะมี
อืม
โอ้แน่นอนครับคุณพ่อคุณแม่ก็ปรึกษาอยู่ตลอดแล้วก็แทบจะรู้ทุกเรื่องราวอยู่แล้วเพราะว่าทุกวันนี้เวลาไปทานข้าวที่บ้านกันก็คือคุยแต่เรื่องงานเนี่ยครับ
อ๋อเพราะเป็นครอบครัวธุรกิจอยู่แล้วอะเนาะ
ใช่ ไม่ค่อยได้ ใช่วันๆก็คุยแต่เรื่องงานเป็นยังไงบ้างทำอะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับก็อัปเดตกันตลอด
คือกลายเป็นว่าพอยในการที่แบบกินข้าวกับที่บ้านคือกลายเป็นเรื่องงานไป
ใช่กลายเป็นแบบเหมือน meeting นัดประชุมกันอะไรอย่างเงี้ย
เออ meeting คุยเรื่องงาน
meeting
meeting ประชุมแต่คุยธุรกิจปรึกษาธุรกิจล้วน
meeting dinner
marketing ล้วนๆเออพี่วินแล้วตอนนี้งานในวงการเป็นยังไงครับลูก
สุดๆครับ ก็ยังทำอยู่นะพี่
ไม่ทำแล้วนะ
ถามเหมือนว่าผมไม่ทำแล้วตอนนี้
ตอนนี้ภาพเราเป็นบอสแล้วไง
ไม่ใช
เป็นบอส่วินแล้วไง
ภาพเป็นแบบนักธุรกิจชัด
ยังยัง
เออ
ยังเป็นนักแสดงอยู่ด้วยนะฮะตอนนี้ก็กำลังจะเปิดซีรีส์
เออ
Enigma 2 แล้วก็เริ่มเวิร์กช็อปแล้ว
เออ
ไม่เพราะว่าหลาย
ยังแสดงได้อยู่นะตอนนี้
ยังแสดงอยู่ยังจำบทได้อยู่
เพราะตอนเนี้ย คนหลายคนอาจจะมองว่า เอ้ย พี่วินดูภาพของการเป็นนักธุรกิจชัดกว่าการเป็นนักแสดงแล้ว
ครับ ไม่หรอกเพราะว่าผมว่าช่วงนี้คือเป็นช่วงที่เราไม่ได้เปิดกล้องไงมันก็เลยแบบว่าพอมีเวลาที่จะแบบว่าแบ่งมาทำใน
อืม
part ธุรกิจได้เยอะอะไรครับแต่ว่าเดี๋ยวพอเปิดกล้องเนี่ยผมว่าหนักมากๆแล้วสำหรับผมอะไรเงี้ยเพราะว่าแบบถ่ายเยอะมากๆแล้วก็พอจบอินเดียบ้า2เนี่ยก็คือจะเข้าแบบ
อืม เออ
Scarlet Heart Thailand เลยอะไรเงี้ย
อ๋อ
อ๋อ
ซึ่งอันนั้นเนี่ยน่าจะหนักหน่วงพอสมควรใช่ครับ
ก็หนัก เออ
เรารับบทบาทคือหนักๆหมดเลยพี่วินหลังๆ
ใช่ใช่ครับ
เพราะอะไรมันเจนแล้วหรือว่ามันอยากจะ
มัน
advance
challenge ตัวเองยังไงเออ
ให้มันแบบ
ไม่ผมว่าก็พยายามแบบเขาเรียกว่าอะไรอะลองบทบาทใหม่ๆไปเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยครับในสิ่งที่ตัวเองไม่เคยทำแล้วก็อยากทำแล้วก็ใน
สุดๆอืม
part ของแบบ action อะไรเงี้ยคือเป็นสิ่งที่เราแบบใฝ่ฝันแล้วก็อยากทำอยู่แล้วอะไรเงี้ย
อ๋
ใช่
แต่ว่ามันไม่หนักไปหรอ
อ
เรื่องธุรกิจคุณก็เครียดบทคุณก็เครียดอีก
ก็พยายามจะ balance ทุกอย่างให้มันดีที่สุดอะไรเงี้ยครับก็รู้สึกว่าตอนเนี้ยมันยังเรายังร่างกายไหวแล้วก็ยังมีโอกาสที่จะทำได้เราก็เลยแบบอยากทำตอนนี้ให้มันดีที่สุด
อืม ปีนหน้าผาเผากระท่อมอะไรอย่างนี้เล่นยังฮะ
<laughs> ยังนะฮะอันนั้นเหลือไว้หน่อยเหลือไว้หน่อย
ยัง ได้ไหม เหลือไว้หน่อย
เหลือไว้หน่อยใช่
ว่าจะไม่เล่นคือเล่น
<laughs> เดี๋ยวไว้เล่น
อ๋อ
เออจริงเหรออยาก
เออใช่
โอเค
แบบ
จริงๆผมอยาก
action หนักๆเลย
เล่นแบบกระโดดลงออกมาจากเครื่องบิน
ฮะ
กระโดดลงมา
อ่า
bungee jump อะไรเงี้ยคือแบบ
เออ
แต่เครื่องบินคือจอดอยู่เฉยๆเออ
extreme ไปเลยใช่ อะไร <laughs> จอดอยู่กับพื้นแล้วอะไรครับเนี่ย
<laughs>
แบบว่า
อยากแบบผาดโผนอย่างนี้เหรอ
ใช่คืออันนั้นคือใฝ่ฝันเลยคือเรียกว่าแบบถ้าแบบ
เฮ้ย
วันหนึ่งมีโอกาสอะไรอย่างเงี้ยครับก็แบบอยากจะแบบเล่นให้แบบ action แบบสุดๆไปเลยแบบอันไหนที่เล่นเองได้ก็อยากเล่นเอง
เออ แต่ว่าสาเหตุที่วินแบบว่าเหมือนแบบเตรียมหุ่นจนหุ่นเราเป๊ะจนแบบ สาวๆกรี๊ดกันตอนนี้คือเพราะว่าเผื่อบท action ไว้ในอนาคตเลย
เผื่อไว้เลยเตรียมตัวเลยไม่จริงๆคือของซีรีส์ที่จะเปิดนี่ด้วยครับก็เป็นแบบ
อ๋อ
เออ
หนึ่งในเหตุผลที่แบบเราเตรียมร่างกายให้พร้อมอะไรอย่างเงี้ย
เออ
เออ
ใช่
แปลว่าซีรีส์เรื่องใหม่ที่จะเปิดก็คือจะได้เห็น
รอดู
ร่างทอง
เป็นประกายแน่นอน
รอดูเลยรอดู
เออ ร่างทองแม้กระแสร่างทองกำลังมา
เรียกว่า
เออ
ทองที่สุดเลยตั้งแต่แบบ
เออ
เปล่งประกายอะไร
โชว์มา
กี่วิ
<laughs>
ร่างทองจะออกนานไหมกี่วิ
เออ
อะไรนะ
กี่วิกี่วิ
จะ ได้
ต้องแล้วแต่ผู้กำกับครับว่าเขาจะตัดนานขนาดไหน
อ๋อ
ไม่ไง เพราะว่าคนเห็นแต่จากแบบภาพในไอจีมัน
อ่า
อ่า
อาจจะไม่ มันไม่ชัดไง
อ๋อ
แสงและเงามันหลอกได้ไงแต่ทีนี้พอเป็น
<laughs>
บอกซิอันนั้นมันของจริงหรือว่าแค่แสงและเงา
กล้องปุ๊บมันยากละ
ของจริงของ
นี
เออ
จริงสิ่
มีของดีเอ
เออ
<laughs> ของจริง
อตอนนี้พอใจยังพอใจยัง
มันเห็นไม่ชัดไง
จริงๆตอนนี้
หรือว่าต้องทำอะไรอีกพี่วิน
ก็รู้สึกว่าอยากให้ตัวใหญ่ขึ้นอีกนิดนึงอะไรเงี้ยครับด้วย
อ๋อ
อ๋อ
ความที่เราเป็นคนที่แบบผอมมากเพราะว่าเรากินน้อยมากๆครับวันหนึ่งเรากินแบบมื้อหนึ่งบ้างกินแต่อกไก่ปั่นอะไรอย่างเงี้ยครับมันก็เลยทำให้เราแบบตัวหนาได้ยากอะไรเงี้ยตอนนี้ก็พยายามหาวิธีที่แบบจะทำให้ตัวหนาได้แต่ว่าแบบไม่ได้แบบตัวใหญ่เกินไป
อืม อืม เออ ต้องมีเทรนเนอร์คอยคุมมีนักโภชนาการอะไรอย่างงี้ไหม
ใช่มีเทรนเนอร์ครับมีเทรนเนอร์
เอออีกกี่เดือนคะเป้าหมายเรา
อีกกี่เดือนเหรอผมว่า
ที่จะบิวขึ้นมา
อีกเดือนหนึ่งก็น่าจะพอดีละ
นี
เฮ้ย
นี
คือเดือนหน้าเราจะ
่โอ
่
ได้เ
้
ฮะ
ห็นแบบ100%
ก็รอดูในซีรีส์ไงใช
โอ้
นี่ในไอ่จีไม่ลงด้วยเหรอ
อาทิตย์
แต่จริงไม่ลงไม่ spoil ก่อนไงเราต้องดูซีรีส์
อ่า
จริงเหรอพอเห็นไปทะเลทีไรก็ลงตลอด
อ่า
นานๆทีครับนานๆทีนานๆที
อ่ารอความเป็นประกายนะคะ
ฝากด้วยนะครับ
เออ
<laughs>
โอเคไหมโอเคขอบคุณ
โอเคค่ะ
โอเคขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับพี่วิน
Welcome to Star Society.